เจ้าค่ะมาสวนไดโนเสาร์พัทยา ไข่พังลิงได้นะคะ เราอยู่ในไข่กันนะคะทุกคน ไปมาเถอะพายกันเลย ยายยายยาย
วันนี้น้องเจ้าขามาที่สวนไดโนเสาร์พัทยา pattaya Dinosaur Kingdom ค่ะ ที่นี่มีไดโนเสาร์มากมายกว่า 100 ตัวเลยนะคะเด็กๆ
อนุบาลไดโนเสาร์ ตัวที่เล็กที่สุด
ในโซนอนุบาลนี้นะคะ มีไดโนเสาร์ตัวเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ชอบตัวนี้
ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ที่นี่นะคะ เคลื่อนไหวได้แล้วก็ส่งเสียงร้องได้จริงด้วยนะคะ
มาทำท่าอยู่ในไข่มาไหม
ไปนั่งในไข่นั้นน่ะเหรอ ได้ได้ได้
ไดโนเสาร์ทุกตัวนะคะ เหมือนจริงมากๆเลยค่ะ น้องเจ้าขาตื่นเต้นที่ได้มาชมที่นี่
มาขี่ไดโนเสาร์
แล้วเราก็มาขี่ไดโนเสาร์นะคะ เป็นสกูตเตอร์ไดโนเสาร์ค่ะ เด็กๆชอบโซนนี้กันมากๆเลย
มือเดียวได้
เด็กๆขี่ได้เองนะคะ สนุกเพลิดเพลินขี่วนไปวนมาบนลานนี้ล่ะค่ะ ลานนี้อยู่ในหลังคาในร่มนะคะ เด็กๆก็จะไม่ร้อน แล้วก็ขี่กันอย่างสนุกสนานมากๆเลยค่ะ ขี่กันอยู่หลายรอบนะคะเพราะว่า
เจ้าค่ะขี่ไดโนเสาร์สนุกมากเลยค่ะ
มีหลายตัวให้เลือก แล้วก็เลือกขี่กันได้เพลิดเพลินมากๆจริงๆค่ะ
เราอยากได้ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าไดโนวอล์กเกอร์นะคะ
ให้ขี่ข้างนอกเลยเหรอ
ใช่ ไปเลยเนี่ยไปท่องแดนไดโนเสาร์ให้เต็มที่
อันนี้จะเป็นคอนโซลซ้ายขวานะครับ ถ้าจะเลี้ยวซ้ายต้องเลี้ยวค้างไว้สักพักหนึ่งก่อนถึงจะเลี้ยวไป
ค่ะ อ๋อ เจ้าขาหมายลองบิดซิบิดมาทางนี้จะเลี้ยวทางนี้แล้วถ้าจะไปทางนู้น โอเค
ตัวนี้นะคะก็จะใหญ่ขึ้นมาจากเจ้าไดโนสกูตเตอร์เมื่อกี้ค่ะ เรียกว่าเจ้าไดโนวอล์กเกอร์นะคะ เขาก็จะตัวใหญ่สมจริงมากๆเลยค่ะ การเดินของเขานะคะก็จะค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆนะคะ พี่ๆก็จะช่วยบังคับค่ะ แล้วก็จะสอนวิธีการขี่ให้ด้วยนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะเราก็สามารถขี่เดินวนไปรอบๆค่ะ ก็เดินชมสวนไดโนเสาร์ด้านข้างนะคะ ก็ตรงที่เราเดินผ่านมาตรงที่เป็นอนุบาลไดโนเสาร์นะคะ เราขี่ย้อนกลับมานิดนึง แล้วก็จะไปดูเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่คอยาวที่ยืนอยู่ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะเด็กๆก็จะชอบนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ
สนุกครับ มีเสียงด้วย
เจ้าไดโนเสาร์ของเรานะคะ เนื่องจากเขาจะเดินแบบช้าๆนะคะ กว่าจะเดินมาถึงตรงนี้ก็ใช้เวลากันอยู่พักใหญ่เลยค่ะ
สนุ ก
เดินกันมาสักพักนะคะ ก็จะได้เห็นไดโนเสาร์ตัวโตๆตรงด้านหน้านี้แหละค่ะ
เจ้าขาอยากไปเล่นรถไฟไดโนเสาร์ เราได้อยู่กันที่นี่เลยนะคะ
มาถึงตรงโซนรถไฟไดโนเสาร์นี้นะคะ
ไดโนค่ะ
เด็กๆคนไหนมานะคะก็ต้องขอแวะกันทุกคนเลยค่ะ
จะเลือกไปขบวนแรกนะคะ สามกระบวน
มานั่งรถไฟชิลๆชมบรรยากาศรอบๆกันเพลินๆสักพักหนึ่งค่ะ
สีเขียว พ่อหมูไป
ที่นี่นะคะคนไม่เยอะมากนะคะ
ช้ามาก
ก็นั่งเล่นกันแบบชิลๆนะคะ ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงสบายๆค่ะ
บ๊ายบาย
รถไฟของเรานะคะก็จะวิ่งวนๆแบบนี้ไปมานะคะ
พ่อรถไดโน
เด็กๆที่ขึ้นไปทุกคนนะคะก็สนุกสนานกันมากๆนะคะ เห็นแล้วก็อยากขึ้นกันทุกคนเลยค่ะ
ในไดโนเสาร์
ลงจากไดโนรถไฟแล้วนะคะ ก็มาต่อกันที่ไดโนหมุนค่ะ ตัวนี้ก็นั่งกันเพลินๆชมวิวกันเล็กน้อยค่ะ
อยากได้ตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาตัว ไดโนไรเดอร์100 บาท จะขี่ตัวใหญ่ขี่ไดโนโซ พร้อมแล้วค่ะ
ตัวนี้เจ้าขาชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ เจ้าไดโนไรเดอร์นะคะ เพราะว่าเขาตัวใหญ่ส่งเสียงร้องได้เหมือนจริง ตอนขึ้นนะคะก็ต้องขึ้นบันไดกันไปค่ะ พี่ๆก็อุ้มกันขึ้นไปส่งนะคะ
กลัวตก
แล้วก็รัดเข็มขัดกันให้เพื่อความปลอดภัยก่อนค่ะ
ชื่อไงท้องชื่อไง ห่างมาเขาอีกได้ ห่าง
สำหรับเครื่องเล่นตรงโซนนี้นะคะ ก็เล่นกันได้พักใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ามีให้เลือกเล่นหลายตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีค่าเล่นนิดหน่อยนะคะ เด็กๆที่ขึ้นไปเล่นจะต้องซื้อบัตรเพื่อขึ้นไปเล่นนะคะ เจ้าไดโนไรเดอร์ตัวนี้นะคะ
มันเป็นนุ่มๆอยู่แล้วแต่อันนั้นมันเป็นโป่ง
ตอนแรกก็คิดว่าน้องเจ้าขาจะกลัวนะคะ แต่พอขึ้นไปแล้วค่ะ ก็ดูสนุกกว่าปกติเลยค่ะทั้งสูงทั้งใหญ่เสียงร้องส่งเสียงนะคะเหมือนจริงมากๆ
สายพันธุ นะคะเป็นสายพับพืช
และก็ยังมีอีกหลายตัวนะคะ หลายสายพันธุ์ให้นั่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ไม่ดุใครเลย ข้าติดน้ำไดโนอยู่ไหนข้าติดน้ำ
นอกจากเครื่องเล่นนะคะที่แวะเล่นกันมาตลอดทางแล้วนะคะ ก็ยังมีโซนที่สำหรับโชว์ไดโนเสาร์หลากหลายเลยนะคะ ตรงโซนนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนถ้ำเป็นอุโมงค์นะคะ เข้าไปชมไดโนเสาร์นะคะ ก็จะมีไดโนเสาร์อยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะคะ ให้เด็กๆได้แวะไปดูกันค่ะ
ไม่ออกไป ผมกลัว
ตรงนี้มีขนด้วย
กลัวมาก กลัวกลัว
สำหรับโซนด้านนอกนี้นะคะกว้างใหญ่มากๆเลยค่ะแล้วไดโนเสาร์นะคะเป็นแบบขนาดจริงขนาดเหมือนจริงมากๆสมจริงมากเลยค่ะทุกตัวนะคะจะขยับเขยื้อนส่งเสียงร้องนะคะเวลาเราเดินผ่านไปนะคะแล้วเขาก็จะมีป้ายชื่อบอกด้วยค่ะว่าไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่ออะไร นะคะสายพันธุ์ไหนมีขนาดเท่าไหร่ยังไงนะคะ
รูปได้น้อยไม่ได้
ถ้าเดินชมรอบๆเนี่ยก็เหนื่อยน่าดูเหมือนกันค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะน้องเจ้าขาก็อาศัยนั่งรถเข็นเอาค่ะเพราะว่าเดินจนร้อนเหงื่อแตกกันทั้งวันเลยค่ะ
เจ้าขาไปยืนตรงนี้ให้หมาม่าหน่อย ไปคนเก่งโหเจ้าขาขึ้นไปขี่มันมาแล้วเจ้าขาไม่กลัวแล้วแค่พันอะไรนี่พันอะไรเจ้าขา
พันดีเล็ก
เล็กพูดดังๆเลย
ด้วยความสมจริงของเจ้า
ดีเล็ก
มันมีนิ้วไหมมันมีนิ้วมือไหมเจ้าขาดูนี่
ไดโนเสาร์แต่ละตัวนะคะแล้วก็เขาส่งเสียงร้องคำรามตลอดทางเลยค่ะเจ้าขาก็กลัวบ้างสู้บ้างนะคะเพราะว่าตามประสาเด็กค่ะบางทีเจอการที่มันเหมือนจริงมากๆนะคะก็แอบตกใจเล็กน้อยค่ะ
นั่นไง มือใช่เปล่ามือหรือเท้า มือ เอาไปดูซิ คนอยู่ตรงไหน โอ้โห
โอ้ยอยากไปเที่ยวของจริงอ่ะ
อันเนี้ยค่ะเป็นป้ายที่บอกว่าเขาจะบอกรายละเอียดของไดโนเสาร์แต่ละตัวนะคะว่าไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่ออะไรสายพันธุ์อะไรมีขนาดเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับคนแบบนี้นะคะก็เป็นการให้ข้อมูลให้ความรู้กับเด็กๆได้ดีมากๆเลยนะคะ
โอ้โห มาถึงแค่ป่าขบงเขาอ่ะ ถือแค่ป่าขบงเขาอ่ะ
โพลิโทซอรัส ไทรเซราทอป
ตรงนี้แหละค่ะที่บอกว่า
โอ้โห
ไทรเซราทอป
ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ยิ่งเหมือนจริงค่ะเพราะมันขยับเขยื้อนแล้ว
สูงแค่ ตรงเนี้ยเองแม่
ใช่ไทรเซราทอป
มันก็ส่งเสียงร้องแบบเหมือนจริงมากๆนะคะ
ติดม่านไม่ติดเลย
ตรงเนี้ยนะคะก็จะเป็นโซนกลางแจ้งค่ะตัวไดโนเสาร์ก็จะค่อนข้างที่เห็นชัดตัวใหญ่สมจริงมากๆเลยค่ะ
ตัวนี้ ไทรันโนซอรัสเล็ก
ถ้า ไม่ใช่ ไดโนเสาร์ละ
โอ้ใหญ่ยาวมาก
เอามาตัวนี้บินได้
เจ้าคะ บินได้ตัวไหนบินได้ชี้ให้ป้าดูเพียบเลยมี 3-4 ตัวนู่น
ฮะ
อันนี้เหรอไม่ใช่เหรอมั้งเขาเรียกได้ไหมการเล่นงานหุยพี่เขามีกล้องตรงนี้
และที่นี่นะคะเขายังมีรอบการแสดงนะคะโชว์ไดโนเสาร์นะคะที่เดินมาให้เด็กๆได้สัมผัส
เจ้าขาพูดเลย ไดโนเสาร์
กันแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยค่ะเจ้าขาก็กลัวบ้างนะคะเพราะว่าบางทีความเหมือนจริงฟันเอยอะไรเอยนะคะ
ยิ้มหวานๆแล้ว เอ๊ะ ซีซอรัสหมามาอ่านให้
แต่หนูรู้แค่ มันกินพืช
ถึง มากินพืชโอเค อ๋อนี่ชื่ออยู่ตรงนี้เจ้าขาหมามาอ่านให้ มาเมนซีซอรัส
นี่แหละค่ะไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนตรงไหนนะ
คอยาวมาก
เอา
คะก็มีไดโนเสาร์อยู่เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกตัวล้วนสมจริงเหมือนจริงส่ง
คงแค่นี้ โอ้โห
เจ้าขาแหงนคอดูดิ
เสียงร้องรอบบริเวณเลยค่ะ
ดูนะเอา โอ้โห
และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่นี่นะคะเขาไม่ได้มีเพียงแค่ไดโนเสาร์นะคะแต่เขายังมี
มินิซ
ตัวนี้
ู
มินิซูนะคะให้เด็กๆได้เข้าไปชมความน่ารักนะคะของเหล่าสัตว์เล็กน้อยต่างๆนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าหมูนะคะรอให้เราป้อนนมนะคะอยู่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
จู
เรียกได้ว่าเป็น mini zoo ที่มีความน่ารักหลากหลายนะคะ มีสัตว์หลากหลายประเภทเลยค่ะ เด็กๆชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถไปสัมผัสได้แบบใกล้ชิดกันเลยค่ะ
อ๋อ เต่าเต็มเลย โอ้เพียบเลย
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอลากันไปก่อนที่ตรงนี้เลยนะคะ
มันชูคอด้วยอ๋อ ในบ่อน้ำมีอะไรอ่ะมีปลา
วันนี้นะคะเราก็มาจบกันที่
ไหนไหน
บ่อน้ำนะคะของสวนไดโนเสาร์พัทยาแห่งนี้ค่ะ
นี่ฝั่งนี้เต็มเลย โอ้นี่มันตามเรานี่เจ้าค่ะมาดูแล้ว
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกด Subscribe ให้น้องเจ้าขาด้วยนะคะ